เรียบร้อย โอ้โห ให้หัวใจไป สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการอยากจะแลกเปลี่ยนซื้อขาย ID เกม Free Fire ผมขอแนะนำนี่เลยครับเพจดีเกม สำหรับเพจนี้จะรับซื้อ ID เกม Free Fire ราคาร้อน รับซื้อ ID เกม ROV และจำหน่ายขาย ID เกม ROV และ ID เกม Free Fire ด้วย มีทั้งราคาระดับถูก ระดับกลาง และ ID ที่มีของ rare มากมาย และเพจดีเกมยังมีบริการเติมเพชร Free Fire อีกด้วย ซึ่งราคาเริ่มต้นนั้นจะอยู่ที่ 300 บาท ไปจนถึงหลักแสน บริการงานโดยตรงผ่านทางแอดมินเต้ขั้นเทพสำหรับใครสนใจไปใช้บริการลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผม เอาละครับ มารับชมคลิปกันต่อเลย เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ทุกท่านกันด้วยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The AUN GAME ครับผม และวันนี้คือวันที่ 1 มกรานะครับผม เริ่มต้นปีใหม่นะฮะ วันนี้ผมจะตั้งใจทำงานนะฮะ ถึงแม้ว่าเมื่อคืนผมจะไม่ได้นอนเลยนะฮะ ผมนี่ก็ <laughs> อยากไปตัดผมจังเลย ผมบอกเลยเมื่อคืนนี้เราเพิ่งเขาดาวไปนะฮะ แล้วผมก็เพิ่งส่งเพื่อนกลับบ้าน <laughs> มีหันไปบายกล้องด้วย นะตอนนี้เราอัดคลิปช่วง 8 โมงเช้านะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเบลอๆหน่อยนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งทาแป้งมาเล่นเกมนะฮะ แต่ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยสามารถทำคลิปสนุกสนุกให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนครับ และวันนี้แผนที่ใหม่มาพอดีเพื่อนๆ แผนที่ใหม่มาพอดีทุกคน แล้วแผนที่ใหม่เนี่ยมันมีจุดจุดหนึ่งครับที่ผมคิดว่าถ้าเราไปแคมป์อยู่ตรงนั้นนะฮะ ยังไงซะเราก็ได้คิวแบบรัวๆแน่นอน จุดจุดนั้นคือที่ไหนเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ไปดูกัน เอาละครับผมจุดที่เรานะฮะจะไปแคมป์นะครับนะฮะผมบอกเลยว่าเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยต้องคาดไม่ถึงแน่นอนครับ มันก็คือจุดกังหันลมครับผม นี่ถือว่าเป็นความลับเลยนะ และผมจะมาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ ผมบอกเลยแผนที่เพิ่งมาใหม่ฮะ ยังไม่มีใครรู้ ผมคนเดียวที่รู้ ขอบคุณผมดิ ขอบคุณเป็นการกดไลค์นะฮะ กด Subscribe นะครับผม อันดับแรกนะให้เรามาลงตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ก่อนอื่นก็เก็บปืนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มาลงมาเก็บปืน เอาละครับผมในเมื่อเราฟาร์มของเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็มาจุดนี้ครับ เครื่องดีดฮะ แล้วเราก็จะดีดมายังตรงนี้ครับผม กะระยะให้ดีๆนะฮะ โอเค โดด เรียบร้อยฮะและตอนนี้เราก็มาแคมป์อยู่บนนี้ ผมบอกเลยความลับไม่มีใครรู้ครับผมต่อไปเนี่ยก็รอให้คนผ่านมาแล้วก็ยิงครับ โอ้เรือเหาะ เรือเหาะผ่านตรงนี้เลย เรือเอาไอเรือเหาะไอเรือเหาะ เมื่อกี้กำลังตื่นเต้นที่เรือเหาะผ่านนะฮะ ไม่น่าตื่นเต้นเลย อ่ะขึ้นใหม่แล้วกันครับผม <laughs> ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ก็ไม่ได้ขึ้นยากขึ้นเย็นอะไรหรอก โอเค เอาละที่เหลือก็รอให้เหยื่อผ่านมาครับและภาวนาขอให้วงอยู่ที่เรานะฮะ ท่านผู้ชมครับผมรอมานานมากแล้วฮะเกมนี้ไม่มีใครผ่านมาเลยฮะเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปดีกว่านะครับเพราะว่าวงจะบีบแล้วนะฮะ เกมต่อไปครับ ว่าจะขึ้นมาได้แล้วจะมีใครให้ยิงไหมเนี่ย <laughs> เสียเวลาไปเยอะพอสมควรฮะตอนนี้คนเหลืออยู่21คนแล้วฮะดูฮะว่าจะมีคนผ่านมาให้เรายิงหรือเปล่านะฮะภารกิจในครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นเรือนั่นไหม ผมอยากไปขึ้นเรือนั้นมากเลยอ่ะแต่เสียดายนะฮะผมลองว่ายน้ำไปแล้วมันมีบาเรียกั้นอยู่ฮะไปไม่ถึงฮะ จะมีใครผ่านมาแถวนี้ไหมนะ21คนเนี่ยฮัลโหล <laughs> จะมีคนมาไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรารอกันแล้วกันครับดูซิว่าจะมีใครวิ่งผ่านมาแถวนี้หรือเปล่านะฮะกังหันลมซะอย่างเป็นสถานที่หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีคนแบบอยากจะมาเชยชมนะฮะมาท่องเที่ยวแผนที่ใหม่ไงอาจจะมีคนวิ่งผ่านมาแถวนี้ก็ได้ใครจะรู้ เอาเลสโซนนึกว่าคนปาระเบิดปะโถ ขอให้วงบีบมาแถวนี้ทีเถอะเอาวะ เรายังอยู่ในวงครับเพราะงั้นแล้วต้องมีคนวิ่งมาแถวนี้แน่นอนผมมั่นใจ รอเวลารอเวลา แป๊บเดียว16คนละ15คนละโอ้โหตายกันเร็วเกิน14คนแล้วมันจะมีใครอ่ะ13มันจะมีใครวิ่งไหมเรายิงไหมเนี่ยขอสักคนหนึ่งมาภารกิจนี้จะได้สำเร็จนะครับถ้าเกิดว่าโหมดนี้เข้าโหมดแรงเมื่อไหร่นะฮะผมบอกเลย แคมป์ยาวๆฮะ ไม่มีใครผ่านมาเลยอ่ะ โอ้ไม่มีคนผ่านมาเลย11คนแล้ว red zone ตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นต้องมีคนครับและมันจะมีคนวิ่งมาตรงนี้แน่นอนโอเค red zone อยู่ตรงนั้นนะฮะต้องมีคนวิ่งมาแถวนี้แหละผมมั่นใจ โอ้โหอย่างนานนี่ไม่มีใครคิดจะมาวิ่งแถวนี้บ้างเลยเหรอวะหรือว่ามุมที่เราอยู่เนี่ยมันสูงเกินไปจนไม่เห็นคนอยู่ด้านล่างเหรอไม่จริงนะต้องเห็นดิอย่างน้อยวงก็ยังอยู่ที่เรานะครับ โธ่ภารกิจของผมนะวิ่งมาแถวนี้หน่อยสิโธ่ อ๋อนี่ไง เอาว่ะเข้าหัวไปแต่ไม่ร่วงฮะ เรียบร้อย โอ้โห ให้หัวใจไป ภารกิจสำเร็จฮะคิวเดียวก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะ โอเค วงต่อไปยังอยู่ที่เราครับผมว่าแล้วต้องมีคนผ่านมาแถวนี้แล้วเราก็จะให้กล่องศพนั้นน่ะล่อคนมาอีกนะครับ อะไรวะแง่งผมเนี่ยอยากไปตัดผมเหมือนกันฮะ แต่ไม่กล้าออกจากบ้านนะกลัวโรค เหยื่อรายต่อไปจะมีเปล่า ได้มาแล้ว1คิวไว้ อ้าวมีคนตั้งไอวอลตรงนั้นครับแต่ว่าน่าจะเลยระยะนะฮะตรงนี้เราก็เลยมองไม่เห็น โอเค นั่นไงนั่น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  เอาหัวไป โอ้ยแม่งมันรู้ หัว โอ้ยทุกคน กระสุนไม่พอแล้วว่ะ เฮ้ย นัดสุดท้ายนัดเดียว โอ้โหกระสุนไม่พอแล้วทุกคนครับ แล้วโดนรถชนโอ้โห ผมน่าจะเตรียมกระสุนมาให้เยอะกว่านี้นะฮะ ระเบิด ถ้าเกิดว่าพวกมันเนี่ยมาอยู่ ไม่ถึงนะทุกคนนะถึงเปล่าวะถึงปะ1 2ฮึบปุ๊บ วิว <laughs> ไม่ถึง โอ้ยมุมนี้ทุกคนถ้าผมเก็บกระสุนไว้อีกสักนิดนึงนะแล้วรอยิงนะฮะผมได้คิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูวงต่อไปก่อนเผื่อวงบีบมาตรงผมนะฮะแต่ว่าถ้าวงบีบไปฝั่งอื่นเนี่ยผมก็จะลงเลยนะครับแต่ลงตอนนี้เสี่ยงฮะงั้นรอดูก่อน วิ่งกันชิวเลย แอคไปหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย <laughs> แอคหน่อยครับนี่ เห็นผมเปล่า กระสุนเหลือคือตายหมดนะผมบอกเลยกระสุนเหลือคือตายหมดทุกคน โอ้โหวงไม่อยู่นี่ครับโอเคงั้นลงเลย โอเค ตาม step ฮะแล้วพันยาก่อน ถ้าโดดลงมาไม่มียานะฮะไม่มีเลือดเนี่ยคือเรียบร้อยนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยการขึ้นตรงนี้ต้องมียามีเลือดก่อนนะครับ คนมีคน โอเคไอตัวตรงไอวอลเขียวนี่โอ๊ยมีคนปะมันเห็นปะ ก็นึกว่าไม่เห็น มาโดดมา โดดมาดิ แม่งรถบัฟ ลงมาดิ เฮ้ย เน็ตไม่ดีเหรอเพื่อนเน็ตมึงไม่ดีเหรอ เน็ตไม่ดี นี่ฟาร์มของแบบสบายใจ เน็ตเขาน่าจะไม่ดีนะทุกคน ลงไหมผมยิงเฉยเลยแหมขับรถวับๆฮะโอ้เสียดายอ่ะผมว่าผมจะยิงคนให้ได้สัก 4-5 ตัวบนนี้นะฮะแต่ได้แค่ตัวเดียวครับผม แต่ก็ถือว่าภารกิจเราสำเร็จแหละนะครับ ภารกิจสำเร็จนะ ถ้าเป็นโหมดแรงเนี่ยผมบอกเลยนะฮะลงมาพร้อมกับปืน VS นะครับผมนะขึ้นไปแคมป์บนนั้นนะฮะแล้วดักยิงคนนะโอ้สบายนะฮะคิวสบายขอแค่ภาวนาว่าวงสุดท้ายจะอยู่ตรงที่เราเนี่ยครับผมน่าจะขึ้นเสาตรงเนี้ยจะได้ไม่โดนวงบีบอยู่ได้ยันตอนนี้ด้วยโอเค3คนสุดท้ายครับ3คนสุดท้ายยังไงก็แชมป์อยู่แล้วระดับเรา ล่วงไปซะ โอเคเหลือตัวเดียวครับ อยู่ไหนนะอีกตัวหนึ่งเนี่ย บนนี้เหรอ ใช่ปะ บนนี้ปะเมื่อกี้นี่เห็นไอ้ตัวเมื่อกี้ยิงแบบ บนนี้ยิงด้วย เฮ้ย โอ้โหเกือบไปละ ผมก็ยิงเข้าหัวเหมือนกันแหละ เฮ้ย โอ้ยแม่งไอ้มุมกล้อง โอ้ โอ้โห เมาส์มันบั๊กแน่ โธ่ไม่ได้โหดหรอก เมาส์มันบั๊กโอ้แล้วผมอดนอนมาอัดคลิปไงนะฮะ <laughs> เอาละครับผมสำหรับทริคนี้นะฮะผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนเริ่มที่จะทำกันแล้วนะฮะโหมดแรงเนี่ยผมบอกเลยว่าได้เปรียบครับยิ่งอยู่มุมบนนะฮะโอกาสยิงหัวนี่แม่งคมมากๆอะผมบอกเลยนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำอะไรอีกเดี๋ยวรอรับชมได้เลยครับผมบอกเลยว่าแผนที่ใหม่นี่น่าจะมีอะไรใหม่ๆให้เราทำอีกเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เจอเดี๋ยวจะลองหานู่นหานี่ดูนะฮะมันต้องมีจุดบั๊กจุดนู่นจุดนี่แหละมีเยอะแน่นอนนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ